เครื่องไฟฟ้าจะเสีย อ่า นี่เครื่องพิมพ์เครื่องใหญ่นี่โอ้นี่เครื่องดูดฝุ่นไม่รู้จะนี่ cleaning day อัสสลามุอะลัยกุมทุกคน นี่สภาพร้านไอศกรีมหลังจากน้ำท่วมเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมา วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนให้เลยนะ นี่นี่สภาพข้างใน นี่นี่จมประมาณนี้นะครับพี่น้องจมประมาณนี้นี่ประมาณนี้ นี่เครื่องไทยสารสองเครื่องเครื่องไทยขาวดำเครื่องนึงแล้วก็เครื่องไทยสีเครื่องนึง แล้วก็ตู้นี้นี่นี่เห็นชัดๆก็คือนี่นี่ นี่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 เก็บมือลง นี่ชั้นล่างของตู้นี้ก็เสียนี่ในตู้นี้ก็ชั้นล่างหมดเลยเสียหายมาก็คือพวกเครื่องมือ เครื่องไฟฟ้าจะเสีย อ่า นี่เครื่องพวกนี้นี่รอยแห้งปกติ กำลังเคลียร์พื้นที่เลยนี่ นี่ตัดไฟตัดไฟ ก็มันมืดจังเลยเก็บเก็บโหนนี่เม็ดก้อนก็ได้ที่โครงการอะไรของธรรมศาสตร์ นี่นี่อันนี้มันจมเทียมน้ำเลยไหมตักแดดเดี๋ยวนะต้องตักตอนตักแดดเดี๋ยวไหม อืม
ไม่มีนะเบื่อไม่มีไง
ไหน โอ้ล่างล่างไม่เดี๋ยว
อ๋อเกียร์ไปได้ไหมกินเกียร์ ไม่เคยปนหาตัวก็มันเดี๋ยวนะ
เออเคยบนแต่ก็แต่ก็ก้นเนี่ย
ก็ให้คนเลย
เออสัตว์อืมเอาใส่ถุงกับถุงใหญ่จัดผ่านทำถุงทำถุง
มันเตี้ย
วันนี้มันมันไม่ได้อะ ตั้งถึงกลางถึงริมเลย อ๋อช่วยช่วยกันช่วยกันสำหรับเครื่องนี้นี่คงจะไม่มีปัญหาได้มากแต่ว่าต้องรอให้มันแห้งเพลงวงจรมันแห้งดีเลยกะ คงจะทำงานได้มีเครื่องตัดก็ไม่ดีแต่เครื่องไทยไอซานสีนะเครื่องไทยไอซานสีก็จุ่มประมาณนี้นะนี่นี่ นี่นี่ ส่วนโต๊ะทำงานนี่โต๊ะทำงานโต๊ะที่เป็นไม้อัดนี่ จะเสียหมดเลย ตอนนี้เราไม่ได้เปิดไฟนะเพราะว่าต้องเคลียร์หมดก่อนเลยก่อนเปิด กับ อ๋อคอมออกแบบนี่มีอยู่สองตัวที่ไม่เสียเลยก็ คอมรับพิมพ์งานอีกอีกตัวสามตัวดีๆอยู่ แต่สำหรับข้างในเปิดไฟไม่ได้ทั้งลมนี่ไม่เสียนะก็ต้องรอให้มันแห้งเพื่อว่าไอ้น้ำมันขึ้นไปเที่ยวเกาะเดี๋ยวมันจะช็อตในวงจรเตาแก๊สนี่ข้างนอกนี่ลมเลย ประตูด้านหน้านู แรงน้ำดันทำให้หลุดรูกระจก ส่วนเครื่อง พิมพ์ออฟเซ็ตก็คงจะต้องถอด มอเตอร์ออกเลยก็มาตากแดด ทำความสะอาดตากแดดให้ดีเลยก็ คิดว่าขอแต่อัลลอฮ์ว่าให้มันใช้ได้ปกติ ส่วนเครื่องนี่เครื่องพิมพ์เครื่องใหญ่นี่โอ้นี่เครื่องดูดฝุ่นไม่รู้ใช้ได้เลยไหมนี่อ๋อเลยก็มีเครื่องเชื่อมมีเครื่องตัดเหล็กเครื่องพวกนี้คิดว่า ล้างให้สะอาดแล้วก็ตากแดดคงจะใช้การได้นะ
ก็ฝากหนูฝากขึ้นไหวเลยคิดว่าซื้อนี่
น้ำ
ตั้งน้ำอ่า
เอามาที่
โอเคโอเคยึดกับก้นน้ำที่ด้านหน้านี้สะอาดแล้วสะอาดแล้ว นี่สี่ห้องนี้เรียบร้อยพร้อมทำงานแต่เครื่องยังไม่พร้อม
ประสบภัยค่ะประสบภัยน้ำท่วมเดี๋ยวนี่
นี่วันนี้ Cleaning Day ทำงานทำงาน นี่เมนูเทศบาลไปเลยดิไปเลยดิ
ล้างมือนี่เมย์
ร้อยร้อยอ๋อโอ้นี่เมนูเทศบาลโอ้มาเข้ม
มาเข้ม
น้ำมาได้ที่แจกกันไหนอ่ะไปหิวน้ำอยู่เอาได้น้ำดื่มมาดิ
โควิด
เจ็กป้าเจ็กป้า
นี่แกงส้ม
น้ำน้ำน้ำมาดิ
วันนี้กินข้าวเทศบาล
แกงส้ม
ได้ได้ได้
กินนี่แกงส้ม
กดไลค์น้ำท่วมปีหกเจ็ด วันที่อะไรวันนี้นี่วันที่สามสิบใช่ไหมสามสิบพฤศจิกาหกเจ็ด Cleaning Day นู่น หน้าร้านเต็มเลย นี่นี่
กินข้าวที่บ้านไม่สนุกกินข้าวแบบ
แต่ถ้าแต่ถ้าว่าเรือท่วมนี่คือที่วันมาอ่ะพูดฮัดทุบ
นี่นี่นี่ข้าวข้าว
อันนี้
นี่เมนูเทศบาลเมนูเทศบาล
นี้
เปิดเปิดอ๋อดูดูดู
ได้พวกเขาพูดอ่ะเขาพูดพวก
โอ้เมนูเทศบาล
ผัดผัดพริกตีนไก่เนี่ยเครื่องใน
ได้เอาผัดพริกไหม
วาริดวาริดอ่านมานี่หน่อยวาริด
วันนี้กินข้าวเทศบาลค่ะ
การกินข้าวเทศบาลงาน big big cleaning day
Cleaning Day
ว่ามันเชื่อมาทิโลต้มเลย ถ้าไปแกงวุ้น
เฮ้ยกินข้าวกินข้าว Big Cleaning Day ปีหกเจ็ด ขอบคุณเทศบาลจะนะที่ให้น้ำกับ อาหารเที่ยงมา
ขอบคุณเทศบาลค่ะพอดีมาล้างร้านนะคะ
ดื่มจากวาริสนะน้ำดื่มจากวาริส
อ๋อนี่น้ำดื่มวาริสด้วย โอ้ขับรถกันงามเลยเว้ย วันที่สองมาเคลียร์ร้านนี่ Big Cleaning วันนี้ ที่ร้านเอสกีและการพิมพ์ นี่มาเคลียร์หน้าร้านอะไรที่จมน้ำก็เอาออกมาขายอะไรที่ใช้ได้ก็ ไว้ปรับแต่งใหม่นะมีอะไรมั่งวันนี้ นี่ตรงนี้ก็เลย ให้ดีดีดีคุณคุณ อ่า
เลยก่อนเลยก่อนครับเรือกันไปเลยเรือกันไปเลย
รถเสื้อผ้ารถเสื้อผ้า เสื้อจุ่มน้ำเสื้อจุ่มน้ำ
ช่วยกัน เลือกไปเลยกัน เลือกไปเลย
เดี๋ยววันนี้มาเคลียร์ข้างหลัง เก็บอะไรที่ใช้ได้ก็เก็บไว้อะไรซ่อม ได้ก็ซ่อมอะไรที่ซ่อมไม่ได้ก็เอาทิ้งเลย นี่นี่สภาพข้างหลังวันนี้ นี่วันนี้เปิดไฟได้แล้ว นี่นี่ ยังทำงานไม่ได้นี่ต้องเคลียร์ให้เสร็จก่อน นี่นี่ นี่ นี่เครื่องถ่ายเอกสารที่ต้องซ่อม แล้วดูว่ามันจะเสียไหม เครื่องถ่ายเอกสารนี่สองเครื่อง นี่อีกเครื่อง นี่ แล้วก็นี่เครื่องพิมพ์สติกเกอร์ ไปทำไร เรฮันทำไรลูก ทำอะไรนะ มีน็อตอยู่ในนี้ เดี๋ยว
อืม ทุกมือเลย เดี๋ยวทุกมือแปลงอ่ะ เด้นี่หนักนี่
นี่ยึดทรงคมหรือคม นี่ถึงไทยเอกสาร นำจุ่มมาส่งชั้นกระดาษ
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
นู่นนู่นนู่น นี่ เฮ้ย อย่ารุ่นบูปนั่นเลยมันขึ้นรับล้าง ไรยินไรยิน
อืม
ทำไรนี่
หลังคอม หลังเมนบอร์ด
หลังมีบทจมน้ำอ๋อ
จมน้ จัดได้จัดได้จัดได้ ไปนั่นแหละ มุมเลยเหรอมุมเลย
ใครวะ ใครวะ เฮ้ยทำงานเลย เก่ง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 อ่านี่ซ้อมซ้อมเครื่องเฟก น้ำข้าวจอจอ จอบอกขาตัวเลขความร้อนกี่องศากี่องศา อืมตอนนี้นำข้าวนะ
ทำซื้อหรอ
ได้ละนี่กะไปไปไปละหมาดด้วยละหมาดด้วยไปไป
ไปเล่นไม่ไม่ต้องเล่นนี่ไม่ต้อง
ละหมาดด้วยละหมาดด้วยไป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 
ไปไป ไม่ไม่ไม่ต้องเล่นเล่น
ละหมาดละหมาดไป
ได้ได้ได้ปั๊บไม่พากะไปแล้ว เล่นกับกะไป
อาเฟีย
โค้งเข้าเข้ามากันอยู่แล้ว
แต่ที่หน้าบ้านมันน้ำไม่เชี่ยวดีน้ำแบบนิ่งๆอยู่
ถึงพวกนี้ว่าสายสายเข้ามัดกันอย่างโคตร
อืม
อ้าว
เชี่ยวเลยนะ
อันนั้นอันนั้นเชี่ยวอันนั้นเชี่ยวเลย
คิดถึงกันนั่นก็คิดถึงกัน
เชี่ยวเลย แล้วมัดกัน
ได้ไหมครับ
เอามานี่ไป <laughs> ตักกินไม่ได้
อ่าเคี้ยวไม่ได้เอาไปเอาไปเอาไป
นี่ของของ ไหนไหน
เอาให้มาให้มาก่อน
เอาให้เอาให้น้องมาให้น้องตักใหญ่มากเลยก็เดี๋ยวปล่อยเทนดังนั้นเลย
ให้ให้ให้มา
ไม่ได้ ไอ้ไอ้พวกแม่บ้านไอ้พวกพนักงานเดินเดินดำอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อืมหรือ
เออแล้วนาวีท่วมยังไงวะท่วมแบบ ตรงนั้นเต็มเลยเหรอ
อืม อยากอยากไฟแดง
เออ
ออกจากหน้ามัสยิดจากไฟแดงเลย
เออ
จนถึงหน้า มิดเลย
อืม
อืม รถประกาศตีเจ็ดตอนเช้าตีเจ็ดครึ่ง หลับยาวเลยมา หลับยาวเลย
น้ำพริก
น้ำพริกนี่ปลาทอด
น้ำพริกอร่อยนี่ นี่ปลาทอด นี่ทอดแล้ว
อ่าแล้วก็นี่ผัดผัดกะปิ
นี่กระ นี่ กระเจี๊ยบอันนี้กุ้งผัดกะปิเอ๊ะผัดอะไรนะ อ๋อผัดเคยกุ้งผัดเคย
เนี่ยก็เหล่ากุ้งก็ช่วย
อืม โอ้โอ้อะไรของของน้องโอ้โอ้เร็วจังของน้องนี่
ดูดูเชิงแขบางบางบางหาอยู่เชิงแขบาง
เฟีย
อย่าเลยเจ้า แต่โรงเรียนไม่ท่วมใช่ไหม
อืม
อืมโรงเรียนป่าทำไมนั่นแหละ
ท่วมกันเหรอ
ม่วน
นี่น้ำท่วม
อัสสลาม อัสสลามุอะลัยกุม
มันบอกให้เอาเอายาแก้ไอ
Namun ya.
อืม อร่อยอร่อย
ดีแล้วไปยิบ
อืมเอาเอาเอาโอเคดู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  ลงเร็ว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  โอ้ยอย่าลงเร็วอย่าลง โอ้ อัสสลามุอะลัยกุมนี่วันนี้วันที่สามนะที่มาเคลียร์ร้านเดี๋ยวจะไปดูข้างใน อ่าเดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่าวันนี้มีอะไรบ้าง เอานี่เครื่องเครื่องเชื่อมนะเครื่องเชื่อม นี่เครื่องเชื่อม จุ่มน้ำด้วยนี่จะล้างเล่ก้นว่าใช้ได้หรือไม่ล้างเสร็จที่เผาตากแดดให้แห้ง เพื่อว่าใช้ได้ถ้าใช้ได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ ถ้าใช้ไม่ได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ นี่ตลาดจะนะช่วงเวลา ประมาณ สิบแปดนาฬิกานี่นี่ คนจะออกมาซื้อหาของจุ่มน้ำนี่มากนี่ผมไม่ได้มาช่วงกลางวันนี่กลางวันเห็นว่ารถแน่นคนมากว่า คนระยะลาวนี่โดยเฉพาะซอยนี้อ๋อนี่นี่เห็นไหมนี่ซอยนัดวันหัด
นี่ตรงนี้
นี่ร้านเสื้อผ้า
นี่ร้านมีข้าวไหม
นี่ลุเสื้อจุ่มน้ำเสื้อจุ่มน้ำ
ข้าวไหมนี่ใช่ไหม ไม่
เสื้อผ้าจุ่มน้ำ
ตรงนั้นใช่ไหมไม่มีข้าว
ในบริเวณนัดวันหัด
นี่ข้าวอยู่ไหม
นี่ มีอีกร้านหนึ่งเสื้อจุ่มน้ำเป็น
เราเราที่ฐานได้มือแบบจับต่อมาจาก
นี่ที่หน้าธนาคาร กรุงเทพขยะ
สามีเจอคัน
อีกกองขยะอีกกองนึงนี่อีกกองนึงนี่ร้านทุกอย่างสิบบาทนี่จมหมด ความเสียหายมากเหมือนกันนี่เอาไม่ทันน้ำมาเร็ว
ไม่กินแหละ
นี่ยังเคลียร์กันในร้านไม่หมดเลยนี่
แม่แม่
โดยเฉพาะร้านเสื้อผ้านี่ เลลังกันจังนี่เล่รถติดเลยนี่รถติดเลยช่วงออกจากนัดจากจะนะนี่รถติด คนจะออกมาหาของจมน้ำ ของเขาไข่ลุไข่ลุไข่เลลังเลลัง
นี่ร้าน
นี่เสื้อผ้านี่มา นี่ร้านเสื้อผ้าอีกร้านหนึ่ง ของจมน้ำลดราคา
ร้านมีข้าวมาเลย นี่นี่เลยไหม ก็ตามที่สุดที่ได้แล้วค่ะไม่ไม่นี่เลยไหม
ขยะหน้าร้านนี่มันถึงของเสียไปเลยนี่ ของเสียนี่ยังเคลียร์กันจังนี่สองสามสัปดาห์นี้เคลียร์ไม่รู้เม็ดกันไหมนี่ เออนี่เนี่ยเรียกของเสียนี่ รอรอการพาไปตุ่ม
ที่ร้านร้านข้าว
นู่นนู่น ร้านซ้อมมอไซค์ก็ซ้อมกันไม่วาดไม่ไหวปลดจุ่มน้ำมันเยอะ นี่ของของเสียเดี๋ยวเก็บมาทิ้งในร้านรอการ รอเทศบาล เอาไปทิ้ง นี่ช่วงหัวค่ำ ตีหกว่าแล้วนี่ นี่หกโมงเย็นประมาณตีหกสิบนาทีนี่ช่วงนี้อยู่ที่ นี่บริเวณ ห้าแยกจะนะนี่นี่ร้านซ่อมรถร้านซ่อมรถ นี่ดีเด็ก ไปมั่งไปมั่ง เรียบร้อยเรียบร้อยลบได้เลยคอยเต้าชาวลาว ลบก่อนลบก่อน อ่านี่นี่นี่กองเสียนี่ร้านเสื้อผ้าเหมือนกันนี่ นี่บริเวณห้าแยกนี่เห็นเลยรถติดนี่ รถมาก็มีสิคนมาหาของเก่าของไม่ใช่ของเก่าของจมน้ำของโล ตรงนี้ร้านอาหารนะ
ตามแบบ
นี่สภาพร้านอาหาร
ตามแบบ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 
นี่ธนาคารอิสลามที่ห้าแยกจะนะ นี่นี่นี่ของเสีย นี่ตั้งข่าวนามัสยิดแสงธรรม นี่ไปมัสยิดแสงธรรมผ่านทางนามัสยิดแสงธรรมไปออกปั๊มปตทนี่ ตรงนี้จมมากเหมือนกันนี่ นี่มีร่องรอยความเสียหายจากน้ำท่วมปีสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นี่มีมัสยิดแสงธรรม จะเริ่มละหมาดบางที่นี่ในของเสียจะนี่ในของเสีย ตรงนี้ร้านอาหารนี่ของเสียนี่การกุศล นี่ นี่เสียหายกันมากนะครับพี่น้อง นี่บริเวณ ถนนซีเลนนี่ นี่ช่วงไปปั๊มปตทนี่บรรยากาศช่วงเย็นหลัง น้ำท่วมปีหกเจ็ดนี่ นี่ตรงนี้บริเวณร้านอาหารนี่จะเข้าปั๊มนี่ไปจะจะไปใช้น้ำมัน นี่บริเวณปั๊มปตทจะนะนะ นี่คนเข้าไปใช้น้ำมันเข้าคิวกันนี่ ไปเลือกเอาเลยไปเลือกเอาเลยนี่โกดังอยู่ด้านนี้ ตรงนี้บริเวณถนนนาแสงธรรมนามัสยิดแสงธรรม
นั่นไม่เป็นน้ำมันเยอะค่ะเลย
นี่นี่มันเสียหายมากเลย
การนี่เป็นที่เล่นน้ำมันใช่ไหม
นี่นี่ล่างโค้งนะ
การนี่เป็นที่เล่นน้ำมันใช่ไหม
ครับโอ้นี่กระยะอีกโค้งนะนี่นี่นี่ นี่บริเวณซัมเพ็งจะนะนี่ขายลูกกันยังเลยนี่คนยังเลย
Why do I try?